ทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องราวสุดหลอนของแม่นาคพระโขนงกันใช่ไหมครับ แล้วรู้ไหมครับว่ามีที่มาที่ไปกันยังไง มาครับ ผมเจซีจะเล่าให้ฟัง แม่นาคพระโขนง หรือนางนาคพระโขนง ตำนานความรักอมตะที่ความตายไม่อาจพรากได้ เรื่องผีสุดคลาสสิกที่เชื่อว่าไม่มีคนไทยคนไหนไม่รู้จัก ตำนานเรื่องราวของแม่นาคพระโขนง เชื่อกันว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่สาม เรื่องราวของคู่สามีภรรยา สามีชื่อนายมาก และภรรยาชื่อนางนาค ทั้งสองปลูกเรือนอาศัยอยู่ด้วยกันย่านพระโขนง โดยที่นางนาคกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆ แต่ด้วยเคราะห์ร้ายของครอบครัว เมื่อมีหมายเรียกให้นายมากไปเป็นทหารประจำการที่บางกอก นางนาคจึงต้องอยู่ตามลำพังจนครบกำหนดคลอด แต่ว่าลูกในท้องไม่ยอมกลับหัว จึงไม่สามารถคลอดได้ตามธรรมชาติอย่างปลอดภัย ทำให้นางนาคสิ้นใจไปพร้อมกับความเจ็บปวดทรมาน และลูกในท้องเป็นผีตายทั้งกลมที่ชาวบ้านหวาดกลัวในความเหี้ยน ศพของนางนาคจึงได้ถูกนำไปฝังไว้อย่างป่าช้าวัดมหาบุตร หลังจากนั้นผีนางนาคก็มักจะออกมาหลอกหลอนชาวบ้านแถวนั้นอยู่เรื่อยๆ โดยนางมักจะมายืนอุ้มลูกอยู่ที่ชานบ้านริมแม่น้ำ เวลาผ่านล่วงไป จนนายมากกลับมาจากประจำการ ก็กลับมาที่เรือนใช้ชีวิตอยู่กินกับนางนาคซึ่งกลายเป็นผี โดยไม่ได้ออกไปพบปะผู้คนตามที่นางนาครั้งให้อยู่บ้าน และไม่รู้เรื่องที่ภรรยาของตนเสียชีวิตแล้ว ด้านชาวบ้านเองก็พยายามเลี่ยงที่จะผ่านเรือนนางนาค เพราะหวาดกลัวในวิญญาณของนางนาคที่เป็นผีตายทั้งกลม แต่หากเจอนายมากที่อื่นเมื่อใด ก็จะบอกความจริงว่านางนาคได้ตายไปแล้ว แต่นายมากก็ไม่เคยเชื่อ จนสุดท้ายเมื่อนายมากได้รู้ความจริงว่านางนาคได้ตายไปแล้ว เมื่อได้เห็นนางนาคทำมะนาวตกลงไปใต้ถุนบ้าน จึงเอื้อมมือยาวๆลงมาจากบนพื้นเรือนเพื่อเก็บมะนาวที่อยู่ใต้ถุนบ้าน จากนั้นนายมากจึงวางแผนหลบหนีจากผีนางนาค และเมื่อผีนางนาครู้ จึงออกอาละวาดหลอกหลอนชาวบ้านจนหวาดกลัวกันไปทั้งบาง สุดท้ายผีนางนาคก็ถูกสยบโดย สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เคาะกะโหลกศีรษะส่วนหน้าผากออกมาทำหัวปั้นเหน่ง เพื่อการสะกดวิญญาณ และนำนางนาคสู่สุคติ และนี่คือเรื่องราวของวิญญาณนางนาคพระโขนง เรื่องราวของผีไทยที่น่ากลัว เป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้ และหากคุณชอบเรื่องราวหลอนๆ สยองหยองๆ หรือตำนานต่างๆ สนุกสนุกต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ กับช่อง The Legends and Scary Stories by เจ ซี เราจะสรรหาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้คุณฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เจ ซี ได้หาเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ